เหยื่อผู้ถูกลืม The Canonical Five เมื่อเราพูดถึง Jack the Ripper เรามักจะโฟกัสที่ตัวฆาตกร แต่สิ่งที่เราควรรำลึกถึงก่อนคือเหยื่อครับ ในยุคนั้นมีการฆาตกรรมผู้หญิงเกิดขึ้นมากมายในย่านนี้ แต่นักประวัติศาสตร์และนักอาชญาวิทยาในปัจจุบัน หรือที่เรียกว่า Ripperologists ได้สรุปกลุ่มเหยื่อที่น่าจะเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกัน โดยดูจากรูปแบบการฆ่า การเชือดคอ และการชำแหละอวัยวะภายใน เราเรียกพวกเธอว่าเหยื่อ ห้า รายตามบัญญัติ The Canonical Five พวกเธอไม่ใช่แค่โสเพณี พวกเธอคือแม่ คือลูกสาว คือภรรยา ที่ชีวิตบีบคั้นจนต้องมาอยู่ในจุดที่เลวร้ายที่สุด เหยื่อรายที่ หนึ่ง Mary Ann Nichols Mary Ann Nichols สามสิบเอ็ด สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ร่างของเธอถูกพบที่ตรอกบัคส์โร เธอถูกเชือดคออย่างรุนแรง และมีรอยแผลที่ท้อง ในตอนแรก ตำรวจยังคิดว่าอาจเป็นการฆ่ากันของแก๊งอันธพาล แต่ความจริงมันเพิ่งจะเริ่มต้น เหยื่อรายที่ สอง แอนนี่แชปแมน แอนนี่แชปแมน แปด กันยายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพียงหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ร่างของเธอถูกพบที่สวนหลังบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า ถนนฮานเบอรี่ ครั้งนี้มันชัดเจนว่าไม่ใช่การปล้น เธอถูกเชือดคอและช่องท้องถูกเปิดออก มดลูกของเธอหายไป ลอนดอนเริ่มตื่นตระหนก หนังสือพิมพ์เริ่มใช้คำว่าฆาตกรแห่งไวท์ชาเปล ตำรวจทำอะไรอยู่ ยุคก่อนนิติเวช นี่คือประเด็นที่ต้องจริงจังครับ ทำไมตำรวจจับใครไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าตำรวจในยุคคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ไม่มีเครื่องมือที่เรามีในปัจจุบัน ไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่มีการพิมพ์ลายนิ้วมือ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มใช้ในอีกหลายปีต่อมา ไม่มีการวิเคราะห์เลือด การสืบสวนขึ้นอยู่กับการเดินเท้า การเคาะประตูถามพยาน ซึ่งพยานในไวท์ชาเปลก็จำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะความมืดและความเมา หรือไม่ก็ไม่อยากยุ่งกับตำรวจ นายตำรวจเฟรเดริกแอเบอร์ไลน์ Inspector เฟรเดริกแอเบอร์ไลน์จากสกอตแลนด์ยาร์ดเมโทรโพลิตันโพลีสถูกส่งลงมาคุมคดีนี้ เขาคือตำรวจมือดีที่สุดคนหนึ่ง แต่เขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่เขามองไม่เห็น